สวัสดีค่ะ ขอเชิญรับชมวิดีโอเรื่องระวัง บัตรประชาชนแบบนี้ใช้ขอคัดสำเนาประวัติการรักษาไม่ได้นะคะ วัตถุประสงค์เพื่อเป็นแนวทางให้เจ้าหน้าที่สามารถนำข้อมูลในวิดีโอมาใช้ประโยชน์ และป้องกันการเกิดข้อผิดพลาดได้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมต้องการสำเนาประวัติการรักษาพยาบาลของผมเองครับ
ได้ค่ะ ยินดีให้บริการ ดิฉันขออนุญาตบัตรประชาชนของคุณด้วยนะคะ ขออภัยนะคะ บัตรประชาชนของท่านชำรุดแบบนี้ ใช้ขอคัดสำเนาประวัติการรักษาไม่ได้ค่ะ เช่น 1 ตัวเลข 13 หลักหายไป ไม่ครบถ้วน 2 รูปถ่ายใบหน้าในบัตรประชาชน ไม่ชัดเจน จางหาย 3 ชื่อนามสกุล หายไปไม่ครบถ้วน 4 ประชาชนมีการเจาะรู 5 ซิมการ์ดในประชาชนสูญหายนะคะ ลักษณะดังกล่าวจะไม่สามารถใช้ในการทำเรื่องขอคัดสำเนาประวัติการรักษาพยาบาลได้ค่ะ ดังนั้น การทำเรื่องขอคัดสำเนาประวัติการรักษาพยาบาล ต้องใช้บัตรประชาชนที่ไม่ชำรุดนะคะ หรือใช้บัตรอื่น ๆ ที่ทางหน่วยงานของรัฐออกให้ เช่น ใบขับขี่ บัตรข้าราชการ หนังสือเดินทาง เป็นต้น กรณีเซ็นสำเนาถูกต้องในบัตรประชาชน การขีดคร่อมให้ระบุคำว่า ใช้เพื่อขอคัดสำเนาประวัติการรักษาพยาบาลเท่านั้น ไม่ระบุใช้เรื่องอื่น ๆ นะคะ และที่สำคัญห้ามใช้น้ำยาลบคำผิดลงในเอกสารด้วยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ รามาธิบดียกระดับการพัฒนาคุณภาพและการเปลี่ยนแปลงด้วย AI